สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำไอ้ ผัด ไอ้ถั่วฝักยาวเนาะ มีไอ้ ข้าวโพดหน่อย ก็เลยใส่ ลงไปได้จ้ะ แต่ว่าก็จะเหมือนเดิมเนาะ เหมือนผัด หน่อไม้ฝรั่งจ้ะ จะเอา ถั่วเนี่ย มาลวกก่อนเพื่อนๆ ว่าถ้าเกิดว่าลวกถั่วก่อนเนี่ย มันจะทำให้ถั่วเองนิ่มเนาะจ้ะ เวลาเราผัด เอาไปผัดน่ะ มันจะไม่แข็งจ้ะเพื่อนๆ มันก็รสชาติมันก็จะดีไป แบบนึงจ้ะ ถ้าเองเอาไปผัดเลยมันก็จะเป็นแบบแข็งเนาะ ถ้าใครชอบแข็งก็ เขาจะผัดแบบนั้นจ้ะ เหมือนผัดถั่วใส่พริกแกงอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ แต่นี่จะลวกก่อนจ้ะ ผัดถั่วใส่หมูจ้ะ หมูนี่ก็จะเป็นหมูที่ ผู้ชายซื้อมาจ้ะ แต่ว่าเป็นหมูที่ว่าเขา ต้มเปื่อยแล้วจ้ะ แล้วก็เอามาทอดจ้ะ ก็เลย ลองมาพลิก เมนูดูจ้ะ ทำดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวเรามารอดูตอน ลวกเสร็จแล้วตอนมาผัดเนาะเพื่อนๆเนาะ มาเพื่อนๆที่นี่เองก็ มาลงมือผัดเลยเนาะเพื่อนๆ ก็เนี่ยแหละจ้ะ จะใส่ โอ้ย พริกหอม ลงไปเลย ให้ใส่ไปเลยนะ พริกวันนี้พริก 4 เม็ดจ้ะ วันนั้นก็ 3 เม็ด ที่ผัดหน่อไม้ฝรั่ง ก็ไม่เผ็ดอะไร คุณชายก็เลยกินเข้าไปก็ลืมบอกว่า พริกอ่ะมันเป็นสีเขียวเนาะเพื่อน นั่นก็นึกว่าแต่ เป็นในหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ กินเผ็ด <laughs> คั่วให้เหลืองสักแป๊บเนาะเพื่อนๆ แล้วก็ เอาหมูลงไป คนเลยจ้ะ หมูก็สุกแล้ว ไอ้ถั่วฝักยาวก็สุกแล้วเนาะ ก็ปรุงเครื่องไม่นานจ้ะเพื่อนๆ ก็ปรุงเครื่องไม่นานจ้ะ นี่จ้ะที่เองลวกมาลวก ไอ้ถั่วเนาะ หมูเขาต้มเปื่อยเนาะเพื่อนๆมันก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจ้ะเพื่อนๆอิงก็จะใส่นี่แล้วก็จะได้ปรุงเครื่องไปเลยเนาะ เดี๋ยวจะเหยาะน้ำสักนิดนะเพื่อนๆ เพื่อที่มันจะได้ไม่ติดกระทะ ก็จะทำการปรุงไปเลยเนี่ยเพื่อนๆ ผงชูรสแล้วก็รสดี ก็ทำอะไรก็เป็นหลักเลยนะจ๊ะรสดี ก็น้ำตาลจ้ะ ตาล ใส่ ซอสหอย เพื่อความไอ้น้ำซอสมันจะได้ มีข้นเนาะ ผมใส่หมดแล้วเพื่อนๆ ซอสหอยหมดจ้ะเป็นเพื่อนก็เลย เอาไอ้ขวดใหม่จ้ะ ใส่น้ำสักหน่อย ลุกแล้วลุกแล้ว เดี๋ยวนมให้ ตัวน้อยกินจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็มาชิมรสชาติเนาะเพื่อนเป็นไง ไม่ได้ใส่น้ำปลาจ้ะเดี๋ยวชิมก่อน เผื่อมันจะเค็ม แล้วเติมน้ำปลาสักหน่อย นี่จ้ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เป็นอันสุกแล้วจ้ะ ก็หมูเองก็สุกแล้ว ผักเองก็สุกแล้วเนาะ อาจจะนิด คุณชายชอบน้ำซอส เชิงเผ็ดไปหน่อยนึงจ้ะ โอเคจ้าเพื่อนๆ ให้กับเสร็จแล้วเนาะ ตักใส่จานจ้ะ โอเคจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะไปกินจ้ะ โอเคจ้าเพื่อนๆ ฝากชอบก็กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีคลิปต่อๆ ไปยาวๆ จ้ะ โอเคจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย